บรรยากาศที่ตลาดนัดสลากกินแบ่งรัฐบาลในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ มีกลุ่มผู้ค้ารายย่อยมาซื้อสลากแบบรวมชุดเพื่อไปขายกันตามต่างจังหวัดค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกกันว่าหวยกล่องนะคะ ที่ยังไม่มีการจัดเลขชุด ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ใบละ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นเลขดังจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง บาท ผู้เดินเร่ขายส่วนใหญ่บอกว่ายังไงก็ต้องยอมซื้อถึงแม้กำไรจะน้อยก็ตามค่ะ ผู้ค้าสลากในจังหวัดเลยบอกว่าขายมานาน สิบเจ็ด ปีแล้ว ทุกงวดจะเดินทางไปขายที่จังหวัดนครปฐม แต่งวดนี้ถึงแม้สลากจะแพงแต่ยังไงก็ยังคงต้องยอมซื้อเพื่อให้มีรายได้กลับมาค่ะ
ก็ต้องซื้อไปขายหือเอามันมา
ก็ต้องขายคือเก่าบ่ขายก็สิเอาเงินใดมาใช้หนี้ใช้สินให้ลูกใช้
อืม
เออ อย่างมันเป็นอาชีพเราถ้าบ่ไปก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็ต้องไปอะ เป็นเราอะ
ขายมาจากปีแล้วครับ
พี่ขายมาสิบเจ็ดปีแล้ว
สิบเจ็ดปี
จ้า
เฉลี่ยถ้าเกิดรายรายรับอะเนาะ เอาหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเรื่องงวดแล้วเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยพี่บ่เหลือหรอกค่าใช้จ่ายพี่หลาย เปอร์เซ็นต์น้อย
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ค้ารายย่อยราว หนึ่งพัน คนค่ะ ไปเรียกร้องให้กองสลากแก้ไขปัญหาราคาสลากแพง เพราะยี่ปั๊วที่รับโควต้ามาจากกองสลากเอามาขายต่อแพงนะคะ ซึ่งพวกเขามองว่าไม่เป็นธรรมและค้ากำไรเกินควร ยื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลยขอให้ยกเลิกโควต้าทั้งหมด และให้กองสลากจัดสรรโควต้าให้กับผู้ค้ารายย่อยตัวจริง ด้านนายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะประธานคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกว่าได้เรียกผู้บริหารสำนักงานสลากมาหารือถึงปัญหาราคาสลากแพงแล้วนะคะ โดยจะเลื่อนการประชุมมา ให้เร็วขึ้นเป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ โดยได้สั่งการให้สำนักงานสลากเร่งดำเนินการใน สาม ระยะค่ะ ซึ่งจะแก้ไขระเบียบการบริหารจัดระบบโควต้าและระบบซื้อจองใหม่โดยให้ชี้แจงที่มาการได้โควต้าและการซื้อจองของผู้ค้าเดิมที่มีประมาณ สองแสน คน และให้เปิดลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มปริมาณผู้ค้าและลดความเสี่ยงจากการขายสลากต่อ โดยจะต้องทำให้เสร็จให้ได้ใน สาม เดือน ระยะถัดมาจะทำแผงค้าดีมีคุณธรรมค่ะ จำหน่ายสลากตามราคาควบคู่กับการเร่งออกสลากใบแบบออนไลน์โดยจะเร่งให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และระยะสุดท้ายระยะที่ สาม จะออกผลิตภัณฑ์อื่นมาเสริมให้กับประชาชน เพื่อลดการซื้อหวยใต้ดิน หรือการเล่นพนันออนไลน์ในรูปแบบอื่น แต่ยังคงอยู่ระหว่างการศึกษาว่าควรจะเป็นรูปแบบใดบ้างค่ะ